ก็ขอกราบสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับบ๊อบบี้นิโม มาโดดร่มเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้มาโดดร่มในแมปทะเลทรายนะครับมาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วง มีตัวลงก่อน2ตัว อยู่ไหนวะเนี่ย โหไม่ไหววะ เฮ้ยอยู่ข้างล่างนี่วะ เอ้าแตก เอามาดิ ยังไงหมดที่โอ้ย2-4แล้วครับ
นั่งดูยาวๆนะพวก
เอาดิ โอ้โหข้างหน้าเยอะเลยยิงกันโนเนียโนเนียเลยเมื่อกี้เนี่ย ขอแจมหน่อยนะ ในบ้านตัวไหน
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
เอ้ามันยิงดาวแล้วนี่โอ้โห เฮ้ยเก็บเสียง
ไปที่คลังแสง
ไม่มี ไปไหนหมดวะ เว้ย R you ok 2020 นี่ไงเท้าขึ้น เยส R you ok แล้วเอาจัดเลยวะ แม่งอย่างลั่น ตัวจริงหรือตัวปลอม ร้อย
Triple kill.
อยู่ตรงไหนนะ อ๋อ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
อุ้ยบังไฟว่ะ <laughs> เรียบร้อย R you ok ร่วง
ขอบคุณนะ
ทำไร
ก็มาดิชุบหมดบวก
จะวัดหรอ แป๊บหนึ่งเพื่อนยื้อเวลาไว้ก่อนเดี๋ยวอ้อมไปก่อน
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
อยู่ตรงไหนนะในบ้านเหรอ เห็นละบ้านนี้เหรอ เฮ้ยบ้านนี้ใครมี
ตึงนี้เอาลงไงวะเนี่ย
นี่ไงดาว เฮ้ยเสียงเท้า
Quadra kill.
เฮ้ยไม่โดน เอามายืนทำอะไรยืนทำอะไรนะเรียบร้อย
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
เต้มาเต้
ขอของหน่อย ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เท้าขึ้นเท้าขึ้น ไหนวะอ๋อนี่ไง ไม่โดน โอ้โหไม่ตายเพื่อนล่วง
ของอยู่นี่
โอ้ยสองตัวนั้นเนี่ย พันยาตรงนี้เหรอ ในบ้านเนี่ยวะ ไม่กล้าลงไปอ่ะกลัวตายเอานี่ไง โอ้ยไม่ได้ มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น เฮ้ยมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น เฮ้ยทำอะไร ทำอะไรทำอะไรนี่ไง ร่วง
ขอของหน่อย
ก็มาดิชุบหมด
ไม่เห็นหรอ นี่ไงตัวนึง มาซ้ำก่อนเอ๊ะมา ซ้ำแม่งซ้ำอ่ะซ้ำเมื่อกี้ก่อน
Unstoppable.
โอ้ย ไหนวะ ไม่อย่างเอ๋อ เพื่อนเรียบร้อย แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไปตู้ก็ได้ พี่ชุบเพื่อนก่อนนะคะ เฮ้ยด้านหน้ามีตัว เฮ้ยอยากจะยิงมันอยู่นะ จับปืนอะไรยิงวะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหมันสพักเกอร์ นี่ไง
ไปตรงนั้น
นี่ไง นี่ไงโอ้โหจะตายให้มันอะไรเนี่ยโอ้ไม่โดนเลย มา
Rampage.
หมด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 
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
ของอยู่นี่
สุดจ้าเกมนี้เดือดไปไหน
เว้ยด้านหน้ามีตัว โดนไหนเนี่ย นี่บอกแล้วว่าโดน โอ้ยแต่ว่ามันไม่ตายว่ะ
ของหน่อย
ที่สูงดิ ยิงฟรีก่อน จะไปไหน นี่ดาว
Killing spree!
เห็นแวบๆเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยไปแล้ว ไม่ดาว นี่ดาว เฮ้ยไอตัวนี้ อะไรวะ โดนสอง ยูเคก็ตายเนี่ย
Killing spree!
ไง อุ้ยเหลือคนเดียว ไม่ตายอีก โอ้ยเหลือคนเดียวจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้นั่นลงไปทำไมอ่ะดีแหละ เฮ้ย ลัดคิวได้ไหม ไม่ได้วะ ไม่ได้ก็เอาไอ้ตัวนี้เลย จะรอดหรือจะร่วง ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ขออนุญาตซุปก่อนนะครับ
ก็มาดิ หมดพร้อมบวก
เก็บปืนก่อนนะครับ มาทีนี้ เฮ้ย นี่ไง ไปไหน ไปไหนโอ้ย นิดเดียว เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันเป็น อันนี้มันเป็น
โชว์ฟอร์มนี้ทีมแชมป์นอนมา
เฮ้ย อันนี้มันเป็น เฮ้ย อันนี้มันเป็น เป็นเหรอ เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย โอ้โห จะตายมัน นี่ไง เป็นเหรอครับ
Killing spree!
ซ้ำแม่ง ซ้ำออกเลย ซ้ำออกจากสนาม ให้อยู่แล้ว เฮ้ย จะตายหมอก เดี๋ยวนะเพื่อน ตรงไหนเพื่อน ไหนวะ ด้านล่างเหรอ นี่ด้านบน นี่ด้านล่าง เอ้ย มา นี่มาไหน โอ้โห เพื่อน พันยาอยู่เพื่อน โป้ง สวย โอ้โห ก็ได้แชมป์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็ฝากกดลงกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบาย